สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ เช้าวันที่ 10 ครับ พุธที่ 10 เดือนกันยายนครับ พุทธศักราช 2567 ครับ เวลาเดี๋ยวนี้ก็ 7 โมงเช้าครับ น้ำหมอกหลายพี่น้องมื้อนี้ หมอกแฮงคัก แนวลมบ่มีครับ ลมกำลังมาครับ สวยจักหน่อยพู้นล่ะครับ ก็สิมีลม บ่าวบรรลุก็สิพาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ล่ะ ยามเช้าครับ เช้านี้น้ำหมอกหลายพี่น้อง เมื่อคืนนี่หนาวน้ำหมอกครับพี่น้อง สวยจักหน่อยพู้นล่ะครับพี่น้อง จั่งสิมีลม เช้านี้บ่าวบรรลุก็พาเก็บบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งครับ เช้าสวยแหน่จักหน่อยล่ะครับ แต่เช้าน้ำหมอกหลาย เบิ่งบรรยากาศครับ แดดดีตั้งแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ มีลมมาแหน่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง นกเจ้ากำลังมาหากินปลาครับ น้ำกำลังเริ่มแห้ง ลดลงแล้ว บ่าวบรรลุก็พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าจั่งซี้ล่ะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศยามเช้ายามมื้อแลงให้เบิ่งครับ บรรยากาศนำท่งนำท่า ว่ามันเป็นจั่งใดครับ ของแต่ละเช้า เช้านี้น้ำหมอกหลายครับพี่น้อง ลมทันมาอีก 2 โมงกว่าแล้วครับ จั่งสิมีลม เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ นกเขาก็ฮ้าวคัก เช้านี้ เบิ่งอันน้ำหมอกอยู่ปลายข้าวครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง สังเกตปลายข้าวครับ น้ำค้างค้างอยู่เทิงปลายข้าว บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีมื้อนี้ นกเขาก็ฮ้าว อากาศต้นหนาวครับพี่น้อง เริ่มมีลมมาแน่แล้วครับ หลังจากช่วงนี้บ่มี มีแต่น้ำหมอก เมื่อคืนนี่หนาวน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย เย็นอยู่จ่อยๆ อยู่ สวยมากก็สิแม่นเย็นลมครับ ก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งจั่งซี้แหละครับพี่น้อง บ่าวบรรลุ ขอบคุณครับ ที่มาเข้ามาติดตามครับ ขอบคุณหลายครับ เพิ่มขึ้นผู้ติดคนอยู่ มากับครับ ก็สิเก็บบรรยากาศยามเมือง โป่งครับ ก็มีแน่ สีฟ้า แดดดีมื้อนี้ ยามเช้าก็เย็นน้ำหมอก สวยมากก็เย็นครับ เบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้า อากาศดีพี่น้อง บ่าวบรรลุก็สิเก็บจั่งซี้ให้เบิ่งครับ ทุกมื้อทุกมื้อแหละครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ตรงกับวันพุธที่ 10 ครับ พี่น้อง ศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 7 โมงกว่าแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ